อ่า
อ่าสวัสดีครับคุณแป้งคุณหญิงป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่ก็อีกคนนึง ไร้มารยาทจริงๆเข้าบ้านคนอื่นเนี่ยทำไมไม่รู้จักเคาะประตู
รอแป๊บเดียวครับ โถ่เอ้ยจะเข้าบ้านแต่ละทีทำไมมันยุ่งยากจังวะกูเนี่ย
เดินเข้ามาได้เฉยๆ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แข่งชั่วหน่อย
ไอ้เจไปทำงานแล้วเหรอครับแป้ง
ไปทำงานแล้ว
พอดีผมว่าจะเอาปลาร้าสูตรใหม่มาให้มันชิมซะหน่อย งั้นเอาไว้นี่แล้วกันครับไว้แบ่งกันกิน
เออขอบคุณมากนี่นี่นี่นายบัวรวยหนีพี่ลำดวนขึ้นไปเที่ยวกรุงเทพอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ เปล่าหรอกครับพอดีผมขึ้นมาช่วงนี้จะมาคุยกับตัวแทนขายปลาร้าผมอะครับ และอีกอย่างผมจะไปหนีลำดวนเที่ยวทำไมล่ะครับผมเป็นคนรักลูกรักเมียจะตาย
โอ้โห ผีคนดีเข้าสิงหรือเปล่าวะรักพี่ลำดวนเนี่ยแปลกเลย
ไม่แปลกหรอกครับคือพอดีช่วงนี้คือลำดวนเขาไปฉีดโบท็อกมานะครับ หน้านี่ตึงเปี้ยสวยขึ้นขาวขึ้นยังกับเด็กมหาลัยนะครับ โอ้โหผมเนี่ยนะผมนึกว่าผมได้เมียใหม่
จริงเหรอ
จริงสิครับ คุณแป้งสนใจจะไปฉีดไหมครับพอดีคลินิกนี้นะครับเขามีสาขาที่กรุงเทพด้วยแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับฉีดสองคนจ่ายแค่คนเดียว
แล้วถ้าฉันไปฉีดคนเดียวอ่ะ
จ่ายสองคนครับ
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นไปคนเดียวก็จ่ายคนเดียวนี่แหละ
โอ้
สนใจไหมครับ
ฉันก็สนใจนะแต่เคยคุยเรื่องนี้กับเจนนะเจนบอกว่าไม่ชอบให้ไปฉีดชอบแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ทีแรกนะผมก็พูดกับลำดวนแบบนี้แหละแต่พอลำดวนไปฉีดมานะครับผมเปลี่ยนความคิดเลย สะกิดเช้าสะกิดเย็นโอ้ยบันเทิงกันทั้งวันทั้งคืน
อะไรบัดสีบัดเถลิงเฮ้ยพูดออกมาได้
จะบัดสีบัดเถลิงอะไรล่ะครับคุณหญิงป้าสะกิดชวนไปกินข้าวนอกบ้านแหมเมียเราสวยเราก็อยากจะพาไปโชว์ชาวบ้านเขาบ้าง
ไม่พูดให้จบ
สนใจไหมครับคุณแป้ง นี่ถ้าเกิดว่าคุณแป้งสนใจจะไปฉีดนะครับก็ ชวนเขาไปบ้างนะ <laughs> รับรองคุ้มครับ ฉีดสองคนจ่ายแค่คนเดียว รับรองตึงเปรี้ยหน้านี่ตึงเปรี้ยไม่ใช่ว่าตึงแต่หูอย่างเดียวนะ
คุณป้าคะ แป้งว่าเราไปฉีดโบท็อกซ์กันไหมคะ
เอ้ย ไม่เอาหรอกป้าอายุปูนนี้แล้วจะสวยไปให้ใครดูล่ะ
โอ้ยก็สวยให้ตัวเองดูไงครับ ตื่นมาทุกเช้าเห็นตัวเองสวยทุกเช้า ดีกว่าเห็นหน้าตัวเองเหี่ยวๆแบบนี้นะครับ
นี่ ว่าฉันแก่เหรอ
ก็ใช่นะสิครับ เห็นไหมครับ หน้าผากก็ย่น ตีนกาก็มี
เฮ้ย
ริ้วรอยก็มา นี่หน้าคุณหญิงป้าเนี่ยนะครับ เป็นอีกชื่อหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ
ชื่ออะไร
แปดริ้วครับ
ในมารวยเนี่ย โอ้ ว่าคุณป้าได้ยังไงเนี่ย
ป้าหน้าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ก็ตามตามวัยอะค่ะ
แหมตามวัยคุณแป้งไม่ต้องมาทนุถนอมน้ำใจกันหรอกครับคือจริงๆแล้วคุณแป้งจะบอกว่าแก่นั่นแหละครับแต่เกรงใจ
ไม่ต้องมาย้ำนะ แล้ว ถ้าฉันไม่ทำอ่ะแล้วฉันจะดูเด็กลงจริงเหรอ
อ่าก็จริงสิครับนี่ถ้าเกิดว่าคุณหญิงป้าไปฉีดโบท็อกซ์นะครับ หน้าคุณหญิงป้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
หมูมาแวว แอะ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  ไอ้เจน จันจันอยู่ปะ
อยู่ไอ้หมูอยู่ข้างบนน่ะมีอะไรเหรอ
เขาทำอาหารมาให้จันจันคนรักของฉัน
เฮ้ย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 นี่ไอ้เฮียหมูฉันว่าแกแล้วเก็บอาหารไปกินกับหมาเถอะไป
เอาเฮ้ย
เพราะว่าจันจันนะไม่ชอบอาหารถูกๆอย่างแกหรอกเว้ยอย่างจันจันนะต้องระดับหรูๆหน่อย
ยังไง
เริ่มจากนี่เลยเว้ยล่องเรือกินข้าวกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อด้วยพาไปกินบนดาดฟ้าตึกใบหยก สุดท้ายกลับมาจกส้มตำปลาร้าที่ร้านยายแหวว
เฮ้ย สองที่แรกโคตรหรูเลยทำไมสุดท้ายมาจกปลาร้าวะ
เออตังค์ฉันหมดตั้งแต่ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วอะ
เสียงดังอะไรกันน่ะ
อ๋อไม่มีอะไรครับคุณหญิงป้าครับคือไอ้สองตัวเนี้ยมันทะเลาะในบ้านเราครับ
มาทำอะไรกันนะในวันโลก ในแมลงสาบที่ราบสูง
จันจัน พอดีเขาทำอาหารมาให้อ่ะอยู่บ้านทานอาหารกับหมูนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จันจันต้องไปล่องเรือกินข้าวกลางแม่น้ำเจ้าพระยากับพรเทพนะ
ไม่ได้จันจันต้องอยู่กับฉัน
เฮ้ยต้องไปกับฉัน
ต้องอยู่กับฉัน
ไปกับฉัน
ต้องอยู่กับฉัน
ไปกับฉัน
เจ็บด้วย
ไม่ได้ฉันไม่ยอมต้องไปกับฉัน
อยู่กับฉัน
เฮ้ยหยุด ไม่ไปกับใครนั่นนะปล่อย ปล่อย
อะไรอะไรอะไรไม่
จันจันต้องอยู่กับฉันเท่านั้น
เฮ้ยเจนโอ้โห ไม่ได้อย่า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 โอ้ยนี่จะว่า
เลอะเทอะใหญ่แล้วได้มารวยอะไรก็ไม่รู้
แหม ก็ผมแค่อยากจะพูดให้เห็นภาพนะครับคุณแป้ง
ฉันเอาแค่ สวยแล้วดูเด็กลงได้ไหมแต่ไอ้ที่นายคิดน่ะไม่เอา
อะไรแน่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  นี่ที่พูดมาแบบนี้ก็แสดงว่าคุณหญิงป้าอยากจะไปทำใช่ไหมครับ
เออ
อ่า นั่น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 เออคือเออเอางี้ดีกว่านะครับ คุณแป้งคุณหญิงป้า คือไปกันเองก็แล้วกันนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวผมส่ง location ให้ คือพอดีผมมาเหนื่อยๆนะครับ มันก็อยากจะพักบ้าง ขอของีบที่บ้านไอ้แมนสักแป๊บก็แล้วกันนะครับ
เอาอย่างงี้ก็ไม่ต้องไปงีบบ้านนู้นนอนโซฟานี่แหละแล้วฉันก็ฝากบ้านด้วยเดี๋ยวจะคุณป้ามา
อ๋ออ๋อ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
เออเออ
ไปค่ะไปฉีดโบท็อกซ์กันนะคะ
เฝ้าบ้านให้ด้วย
อ่าได้เลยครับ
เฝ้าก่อนแป้ง